จบเพลงนี้ให้สาวๆครับในเบรกแรกนะครับผม
มาแล้วสปอนเซอร์โก ซาวแอนซิ่ง
มันโทรบอกแล้ว คนละพันพี่เดียว ต้อนรับด้วยครับสำนักแต่งสุดแรงแห่งบ้านบ่อ ทั้งเรื่องงานของเครื่องเสียงยนต์และก็เรื่องราวของรถซิ่งครับ
ต้องร้านไหนครับ
ซาวแอนซิ่งบ้านบ่อครับ
เปิดร้านกี่โมงครับ
4 โมงเย็น
ปิดกี่ทุ่มครับ
4 โมงครึ่งนะครับ
ไปรับทิปจากทิปโปรเจกต์ซาว เครื่องเสียงสำหรับคนหูทิพย์ กับทิปโปรเจกต์ซาวตลาดใหม่เบญจภาส เดี๋ยวมีเรื่องเว้ย จบเพลงนี้หนึ่งเพลงเดี๋ยวน้องๆเราพักในเบรกแรกนะครับ สวัสดีเสี่ยปอมครับ ซาวแอนซิ่งอยู่ตรงไหนวะ
ขอบคุณทีมจากร้านชิปโปรเจกต์ซาวนะครับ จาก DJA
ดีเจไหนอะ
ก็นั่นไง
ใช่เอราชบุรีหรือเปล่า
คนละเอ
เอาคนละเอ
นี่เอเย่น ไม่ใช่
มาแล้วครับปอมอร่อยซิ่งติ๊บแล้ว ควักติ๊บ อ๋อจะยืมไปแท็ก
ไม่ใช่ปอมอะไรซิ่ง
อะไรนะซาวแอนซิ่ง อันนี้ติ๊บหรือเขี่ยข้าวไป ขอบคุณเสียบอมด้วย เบียร์เบียร์เบียร์ ซาวแอนซิ่งเขาเคลียร์เข้าไปเบียร์อยู่ไหนเบียร์ เบียร์อยู่ร้านพี่โอ๊ตครับ ผมเรียกหาเบียร์